สวัสดีครับ Hroyrang Studio วันนี้ตั้งแต่เช้านะครับได้ทานโจ๊กกันมื้อใหญ่กันทีเดียวหน่วยคอมมานโดบุก 30-40 คนบิ๊กโจ๊กนี่แบบออกมาในชุด <laughs> บ็อกเซอร์เลยเปิดเผยอลังชางสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ใครก็สงสัยเฮ้ยทำไมบิ๊กโจ๊กโดนบุกขนาดนั้นเขาไม่รู้หรือว่าคนนี้คือบิ๊กโจ๊กแล้วบิ๊กโจ๊กไปทำอะไรผิดเรื่องราวมันแปลกๆเพราะว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยเป็นคนไปตรวจจับคนนั้นคนนี้แล้วที่สงสัยก็คือเรื่องกำนันนกใช่ไหมบิ๊กโจ๊กอ่ะไปตรวจสอบเหมือนกับไปเจอทางตันอะไรก็ไม่รู้แล้วเขาก็บอกว่าไอ้คดีเนี่ยโจ๊กมึงไม่ต้องทำไปเลยก็ยกไปอยู่สอบสวนกลางซึ่งสอบสวนกลางเนี่ยก็มีอะไรแปลกๆตั้งแต่แรกแล้วเพราะว่าบิ๊กโจ๊กบอกว่า157ส่วนสอบสวนกลางเขาบอกว่าไม่ใช่แล้วบิ๊กโจ๊กก็บอกว่าเนี่ยมันเป็นคดีส่วยทางหลวงส่วนสอบสวนกลางเขาบอกว่าไม่น่าใช่แค่ดวลเหล้ากันเฉยๆแค่ดวลเหล้าเนี่ยนะหน่วยคอมมานโดบุกเข้าไปบ้านบิ๊กโจ๊กแบบกระทันหันซึ่งใครเห็นแล้วก็ตกอกตกใจเป็นข่าวด่วนดูข่าวอยู่ว่าเอ้ยทำไมวะบุกค้นบ้านบิ๊กโจ๊กแล้วบิ๊กโจ๊กก็งงออกมาสุดท้ายแล้วเนี่ยบ้านบิ๊กโจ๊กอยู่สโมสรตำรวจเท่านั้นเอง <laughs> มันแปลกไหมล่ะเขาบุกมาเขาบอกว่าผู้ต้องหาเนี่ยอยู่ในแถวๆนี้จากการสืบสวนมา2 เดือนแล้วก็พบเส้นทางเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับพวกการพนันและที่สำคัญมันมีคลิปอยู่คลิปหนึ่งที่ทนายตั้มมาอวดโชว์ว่ากูเนี่ยเป็นคนสนิทบิ๊กโจ๊กถ่ายคลิปลงเฟซของตัวเองแล้วเฟซนั้นมันติดบิ๊กโจ๊กแล้วก็ติดไอ้มินนี่มินนี่ก็คือคนที่เคยโดนคดีไปเมื่อเดือนมิถุนายนนี่เองมันโดนเรื่องไอ้พนันออนไลน์นี่แหละแล้วคนที่ไปตรวจณคราวนั้นก็คือพลตำรวจเอกลอยซึ่งจะเป็นแคนดิเดตผบ.ตร.นั่นแหละแต่ว่าตอนหลังเนี่ยเขาอะให้ย้ายไปอยู่สำนักนายกแล้วซึ่งตรงเนี้ยก็ไม่เกี่ยวข้องกันโดยตรงแต่ว่ามันก็มีจุดเชื่อมโยงกันลุงดูจากข่าวอ่ะมันก็ยังสงสัยอ่ะขอรายละเอียดหน่อยสิลุงอยากจะรู้อ่ะเพราะว่าข่าวที่ได้มาตรงนู้นนิดตรงนี้หน่อยก็เริ่มสับสนเอาลุงรวบรวมมาให้หน่อยนะครับตำรวจเขาอ้างบอกว่าที่เขามาตรวจตรงนี้เขาไม่รู้เลยว่าตรงนี้เป็นบ้านบิ๊กโจ๊กแต่ว่ามีข้อมูลบอกว่าตรงนี้ไอ้พวกที่มันเกี่ยวข้องกับพวกเว็บพนันน่ะมันมาอยู่บ้านหลังนี้แต่เฮ้ยไอ้ที่มึงบอกว่าพวกเว็บพนันเนี่ยนะมันคือลูกน้องบิ๊กโจ๊กทั้งนั้นเลยที่มึงบอกมา8 คนน่ะแล้วมึง <laughs> บอกว่ามึงสืบมา2 เดือนสืบมารู้รายละเอียดเลยว่ามันอยู่ที่นี่แต่มึงสืบไม่รู้ว่าบ้านนี้เป็นบ้านบิ๊กโจ๊กอันนี้มันข้อสงสัยว่าพิรุธเว้ยเฮ้ยมาอุตส่าห์บุกมาถึงบ้านมีข้อมูลการเชื่อมโยงของเงินตรวจสอบตรงอื่นมาครบหมดแต่เสือกไม่รู้ว่าตรงนี้บ้านบิ๊กโจ๊กมันไม่ใช่ข้อเท็จจริงแล้วตรงนี้คือข้ออ้างเพราะว่ามันต้องรู้แต่ถ้าเกิดแกไม่รู้ว่าตรงนี้เป็นบ้านบิ๊กโจ๊กไอ้ข้อมูลที่แกตรวจมาไอ้แม่งก็มั่วเหมือนกันแล้ววะแบบนี้ประชาชนฟังแล้วก็งงเฮ้ยตำรวจมึงจะโกหกพวกกูเนี่ยประชาชนแบบหน้าด้านๆอย่างนี้เหรอวะเฮ้ยไม่ได้ เรื่องราวที่ตรวจสอบกันไปตรวจสอบกันมาอัจฉริยะก็ออกมาร่วมวงกับเขาด้วยอัจฉริยะบอกว่ามันมีตั้งแต่เรื่องที่ตอนนั้นน่ะที่พลตำรวจเอกรอยเขาไปให้ลูกน้องเขาไปตรวจสอบเนี่ยมันมีไอ้เรื่องบอสตาลที่เป็นเจ้าของสโมสรอยู่ที่นู่นทางภาคเหนือนู่นพวกพิษณุโลกพวกลำพูนนู่นมันมีสองพี่น้องเป็นเจ้าของสโมสรสองอันเลยแล้วมันก็เกี่ยวข้องกับไอ้เจ้ามินนี่ไอ้มินนี่ก็เสือกมาโผล่ในคลิป <laughs> มีร้องเพลงฝากเลี้ยงด้วยแล้วก็มีร้องเพลงมหาลัยวัวชนด้วยกับบิ๊กโจ๊กแล้วบิ๊กโจ๊กก็บอกว่าไม่รู้จักไอ้มินนี่นี่นะไม่รู้ว่าลูกน้องคนไหนพามาแล้วก็เสือกมีไอ้ภาพพันตำรวจเอกภาคภูมินั่งล้วงเอวไอ้มินนี่ด้วยโอ้โหภาพนี้ก็เลยว่อนเน็ตออกไปอีกก็เลยทำให้ชัดเจนเลยว่าลูกน้องของบิ๊กโจ๊กเนี่ยใกล้ชิดกับไอ้คนที่ชื่อมินนี่ส่วนบิ๊กโจ๊กอ่ะบอกว่าไม่รู้จักเนี่ย มันก็ประชาชนก็สงสัยอีกต่อหนึ่งสงสัยทั้งไอ้ทางนู้นไอ้สงทางนี้ก็สงสัยว่าถ้าไม่รู้จักได้ไงในเมื่อไอ้พวกนี้มันเป็นเว็บพนันเราก็ไปร่วมกันจับเว็บพนันแต่เราก็ไม่รู้จักประชาชนก็สงสัยอีกดอกหนึ่งข้อมูลของอัจฉริยะเนี่ยมันมีเน้นไปตรงทนายด้วยนะมีทั้งตำรวจมีทั้งนักข่าวด้วยไอ้นักข่าวนี่ใครวะ แล้วก็มีทั้งทนายด้วยแล้วก็มีพวกไอ้เจ้ามินนี่เจ้าพวกลูกน้องของพวกนี้นะมันจะมีทั้งบัญชีม้าแล้วก็สืบโยงไปโยงมามีการโอนเงินให้กับลูกน้องของบิ๊กโจ๊กเนี่ยทั้ง8คนนี้แล้วไอ้อัจฉริยะก็ยังแถมบอกว่าเงินบางส่วนมีโอนให้บิ๊กโจ๊กด้วยบิ๊กโจ๊กได้ยินปึ้มเฮ้ยไอ้อัจฉริยะมึงทำอย่างนี้ได้ยังไงบิ๊กโจ๊กก็เลยสั่งให้ทนายไปจัดการฟ้องกับเจ้าอัจฉริยะเป็นที่เรียบร้อยแล้วตรงนี้ทั้งอัจฉริยะพูดมาก็เหมือนกับมีมูลแต่อัจฉริยะพูดมามันก็มีอะไรบางอย่างที่ขัดแย้งกันเพราะอัจฉริยะบอกว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับการเลื่อยขาเก้าอี้ผบ.ตร.หรอกอ้าวไม่เกี่ยวกันได้ยังไงล่ะมึงมีคดีอย่างนี้ก่อนที่มาแล้วเกิดเขาจะพิจารณาเขาก็ต้องเอาตรงนี้ไปดูด้วยแสดงว่าอัจฉริยะก็มีอะไรที่เป็นเบื้องหลังลึกๆอาจจะมีส่วนร่วมในการที่จะมาเลื่อยขาบิ๊กโจ๊กส่วนบิ๊กโจ๊กก็ดันบอกว่าไม่รู้จักกับมินนี่ไปร้องเพลงกับมันอีกประชาชนก็มึนต่อไปเพราะข่าวบิ๊กโจ๊กโดนเรื่องอย่างนี้เคยได้ยินว่าเมื่อก่อนเนี่ยบิ๊กโจ๊กก็เคยโดนมีปัญหาไปทีนึงแล้วบิ๊กโจ๊กนี่เขาทำงานเยอะเขาก็เสี่ยงเยอะแล้วก็เจอเยอะแหมมันจะยังไงกันแน่กับชีวิตของคนคนนี้แล้วที่สำคัญน่ะบิ๊กโจ๊กเนี่ยไปทำไอ้คดีกำนันนกเนี่ยมันไปขัดแย้งอะไรยังไงมันต้องขัดแย้งกันแน่ๆเลยประชาชนก็สงสัยอยู่ดีๆเนี่ยบิ๊กโจ๊กทำคดีมาจนจะถึงปลายทางแล้วไอ้ตำรวจสอบสวนกลางก็เอาคดีของบิ๊กโจ๊กไปแล้วจะทำยังไงต่อลุง ไอ้เรื่องเนี้ยนะตำรวจสอบสวนกลางเอาคดีไปแล้วก็บิ๊กโจ๊กสืบสวนมาแล้วว่ามันจะมีคนที่จะต้องโดน157ตำรวจที่ไม่ช่วยกันปกป้องสารวัตรแบงค์ใช่ไหมสารวัตรสิวอ่ะแล้วแบบเนี้ยนะเฮ้ยมึงพอบิ๊กโจ๊กบอกว่ามีคนผิดเยอะพอมาให้ตำรวจสอบสวนกลางเขาบอกว่าไม่มีความผิดเลยมีเฉพาะไอ้6คนนั้นเพราะว่าตรงเนี้ยเขาอาจจะมีเหตุผลเขาวิ่งหนีเขาก็มีเหตุผลในการวิ่งหนีแล้วก็ไม่เกี่ยวกับคดีส่วยเลยส่วยทางหลวงแม่งหายไปจากสารระบบเลยเหลือแต่การดวลเหล้าแล้วก็โมโหกันเขาก็เลยยิงกันแค่นี้เองตำรวจสอบสวนกลาง อย่างนี้ก็ได้ว่ะ <laughs> บิ๊กโจ๊กเนี่ยเขาไม่ธรรมดาเว้ยเขาเรียกว่าแมวเก้าชีวิตเขาเนี่ยผ่านชีวิตมาหลายครั้งแล้วตอนนั้นนะล่อแร่ล่อแร่ ขนาดถูกปลดออกไปแล้วยังกลับมาได้เอ้าจะมาไล่ตั้งแต่ชีวิตที่หนึ่งของเขาเลยบิ๊กโจ๊กเนี่ยเป็นยังไงมายังไงมายังไงอันดับแรกเลยนะเว้ยเห็นบิ๊กโจ๊กอย่างเงี้ยนึกว่าเขามี back มีพ่อแม่รวยอะไรอย่างงี้ไม่ใช่เลยพ่อแม่เขาไม่ได้ร่ำรวยเลย เป็นตำรวจก็เป็นตำรวจแค่ชั้นประทวนส่วนที่เขาเนี่ยเขาได้ไปเรียนนายร้อยเนี่ยเพราะว่าใจเขารักเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ได้มาเป็นนายร้อยที่สำคัญเนี่ยนะได้ไปเป็นมือขวาของไอ้ผบ.ตร.นะณเวลานั้นเสร็จแล้วก็ไปอยู่ที่สงขลาเนี่ยตอนปี52ปี52นี่ก็เกือบเดี้ยงนะ ไปจับไอ้คดีร้านเหล้าใช่ไปโดนไอ้นักธุรกิจร้านอาหารเนี่ยที่ไปจับเขาเนี่ยแล้วเขามาฟ้องบอกว่าเรียกรับผลประโยชน์ก็สอบสวนกันไปสอบสวนกันมาก็หลุดอันนั้นแหละคือเป็นชีวิตที่แบบหลุดหวัดเสียวมาครั้งแรกของเขาซึ่งตอนหลังเนี่ยก็เจริญเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆหลายคนก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมถึงเจริญเติบโตได้เร็วอย่างนี้เพราะว่าเขาคือศิษย์เอกของบิ๊กป้อมนั่นเองแล้วมาอีกครั้งหนึ่งก็คือตอนปี62เนี่ยโดน พลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาที่ผบ.ตร.ตอนนั้นแหละรู้สึกเขาขัดแย้งกันไอ้เรื่องเครื่องดับเพลิงเรื่องสนามม้าแล้วก็เลยโดนย้ายนี่คือออกไปเลยออกจากตำรวจเลยสุดท้ายแล้วเนี่ยถูกโยกไปอยู่ที่สำนักนายกแล้วถูกขึ้นบัญชีว่าจะต้องมีการตรวจสอบจากปปช.รวมถึงการตรวจสอบจากสตง.ด้วยสงสัยใช่ไหมคดีอะไรก็นั่นแหละเกี่ยวกับเครื่องดับเพลิงแล้วก็เกี่ยวกับสนามม้าแต่คดีเนี่ยมันเงียบๆแบบแปลกๆรู้แต่ว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยมีถูกลอบยิงด้วยนะหลายคนก็เอ้ยใครยิงว่าทำไมจับไม่ได้ตอนนั้นบิ๊กโจ๊กยังบอกเลยบอกว่าถ้าจับไม่ได้นะคนที่มายิงผมนะผบ.ตร.ต้องรับผิดชอบแต่ก็เงียบไม่มีอะไรถูกลอบยิงเฉยๆก็มาชีวิตต่อไปก็ตอนที่ไปรับผิดชอบกำนันนกเนี่ยแหละเพราะว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยดูจากกล้องวงจรปิดแล้วแล้วก็ดูจากรูปคดีแล้วเนี่ยคนดีๆที่ไหนล่ะมันจะไปนั่งกินเหล้ากินเลี้ยงอยู่ทุกๆเดือนกับไอ้กำนันนกคนที่ไปเนี่ยก็ไปซ้ำๆประจำแล้วคนพวกนี้ทั้งหมดเนี่ยมันมาจากไอ้ตำรวจสอบสวนกลางทั้งนั้นเลยมาจากไอ้กองปราบมาจากสายเดียวกันกับสายนี้ก็จะมีพลตำรวจตรีจรูญเกียรติบางแก้วแล้วก็พลตำรวจโทจิรภพแล้วก็พลตำรวจเอกต่อศักดิ์อันเนี้ยคือเขาจะเป็นสายของเขาและลูกน้องของเขามาตรงนี้แล้วบิ๊กโจ๊กก็จะไปจัดการลูกน้องเขา157คราวนี้เขาก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วต้องทำเรื่องไปทำเรื่องมาก็ดึงคดีนี้ออกจากบิ๊กโจ๊กไปแล้วพอออกจากบิ๊กโจ๊กที่บิ๊กโจ๊กสอบสวนมาเนี่ยเขาโยนเรื่องนี้ทิ้งไปหมดเลยเขาบอกว่าไม่เห็นด้วยเขาก็เลยมาสอบสวนด้วยวิธีใหม่พอสอบสวนด้วยวิธีใหม่เป็นยังไงเดี๋ยวจะมาดูพอเขาสอบสวนวิธีใหม่แล้วเนี่ยวิธีที่เขาสอบสวนเนี่ยไอ้ตำรวจสอบสวนกลางเกี่ยวกับเรื่องกำนันนกเนี่ยเขาก็สอบสวนแล้วก็ออกมาเป็นเรื่องใหม่เลย เขาบอกว่าอันดับแรกเนี่ยไอ้ตอนที่สั่งยิงไอ้สารวัตรสิวเสร็จแล้วเนี่ยไอ้คนที่ยิงไอ้นองเนี่ยไปยิงแล้วก็มีคนมาจับไอ้นอง แล้วก็เห็นเขาบอกว่ามีคนจับแล้วเขาก็เลยบอกว่านั่นไงมีการจับแล้วมีคนล็อกตัวกำนันนกที่ไหนได้ไอ้พวกเนี้ยมันล็อกตัวแล้วก็จับแล้วจับตัวแล้วมันก็พาหนีไปเลยไอ้พวกนั้นก็คิดว่าเขาเข้าใจได้เลยนะเข้าใจด้วยกันเลยบอกว่าเนี่ยมีคนจับแล้วก็เลยไม่มีใครมีความผิดที่เหลือเนี่ยก็คงจะไม่มีใครมีความผิด157เพราะบอกว่าไอ้พวกที่วิ่งหนีเนี่ยที่ทีแรกคิดว่าจะผิดตกลงแล้วก็ไม่ผิดเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาวิ่งหนีด้วยความตกใจเฮ้ยมึงเป็นตำรวจมึงจะมาตกใจแล้วก็คิดอะไรไม่ได้เป็นตำรวจต้องฝึกฝนมาจะต้องรับผิดชอบใช่ไหมแล้วข้อนี้เขาอ้างไม่ได้แต่ครั้นี้เขาก็ไปทั้งอย่างนี้เขากล่าวว่าการสอบสวนเนี่ยก็จะเป็นแบบใหม่ไม่เหมือนกับที่บิ๊กโจ๊กสอบสวนมา มันก็กลายเป็นอย่างนี้เรื่องนี้มันก็เลยย้อนกลับมาหาบิ๊กโจ๊กแล้วลุงคิดว่ามันเกี่ยวกับเรื่องผบ.ตร.หรือเปล่าอ่ะไม่ใช่แค่เว็บพนันมันจะจับตอนไหนก็ได้ถ้าไม่อยู่ดีๆมันมาจับตอนที่กำลังจะเลือกผบ.ตร.อีกแค่ 2-3 วันเนี่ยนะลุงขยายความให้ฟังหน่อยเอาตอนเนี้ยคนที่จะเป็นคู่ชิงผบ.ตร.กับบิ๊กโจ๊กเนี่ยก็จะเหลืออยู่แค่2คนเพราะว่าอีก2คนแรกเนี่ย พลตำรวจเอกลอยน่ะเขาก็จะให้ไปประจำสำนักนายกรัฐมนตรีส่วนตรงนี้ก็บิ๊กโจ๊กนี่นะคุมการสอบสวนทั่วประเทศเลยว่ามีเรื่องตรงไหนบิ๊กโจ๊กไปหมดเลยเพราะว่าเป็นรองผบ.ตร.ตรงส่วนนี้ส่วนบิ๊กต่อเนี่ยเขาจะเป็นคุมสอบสวนกลางนี่ไงที่พวกเขามาอยู่กับกำนันนก แล้วก็ตำรวจทางหลวงซึ่งก็เชื่อมโยงกับส่วยไอ้สติกเกอร์ทำให้มันเงียบไปอีกเราก็ไม่รู้ว่ายังไงก็ต้องรอเขาสืบสวนสอบสวนไปแล้วพอสอบสวนกลางแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตำรวจไซเบอร์เป็นไงสอบสวนกลางมาอยู่กำนันนกทางหลวงส่วยสติกเกอร์ไซเบอร์ ไซเบอร์มันวนกลับมาหาบิ๊กโจ๊กตรงนี้แหละคือเรียงตามลำดับเลยนะเขาจะมีอยู่4คนไอ้แคนดิเดตเนี่ยผบ.ตร.เนี่ยพลตำรวจเอกลอยอิงคไพโรจน์เนี่ยเขาจะไปถูกโยกไปเป็นเลขาธิการสมช.อันนี้ก็ หายไป1คู่แข่งเสร็จแล้วคนที่อาวุโสอันลำดับ2เนี่ยบิ๊กโจ๊กอายุน้อยกว่าก็จริงอยู่นะครับแต่ว่าเขามาอยู่ในตำแหน่งรองเนี่ยก่อนคนอื่นทีหลังอันดับอาวุโสอันดับ2รองจากพลตำรวจเอกลอยอันนั้นเขาอันดับ1แต่เขาไปอยู่สมช.แล้วบิ๊กโจ๊กเป็นอันดับ2ก็คือคู่แข่งแล้วเรื่องของเรื่องมันก็คือพอเรื่องกำนันนกบิ๊กโจ๊กไปสอบสวนพอบิ๊กโจ๊กไปสอบสวนเสร็จปุ๊บบิ๊กโจ๊กก็จังหวะมันได้พอดีเลยเพราะว่ากำนันนกแม่งก็เสือกไปเกี่ยวข้องกับส่วยทางหลวงพอไปเกี่ยวข้องกับส่วยทางหลวงเนี่ยเหมือนกับ มันไปทับสายเหยียบตีนคนที่เขารับผิดชอบเกี่ยวกับทางหลวงใช่ไหมคนที่รับผิดชอบเกี่ยวกับทางหลวงกับคนรับผิดชอบกับสอบสวนกลางพอทางหลวงเรื่องส่วยสติกเกอร์ไอ้ลูกน้องของสอบสวนกลางมันมาอยู่ทางหลวงแล้วไอ้ทางหลวงนี่ก็เสือกมาอยู่กับกำนันนกวนไงพอจะไปกวาดล้างอย่างจริงจังตรงนี้พอสอบสวนไปสอบสวนมาก็วงจรปิดบิ๊กโจ๊กเจอแล้วอยู่ดีๆกล้องวงจรปิดก็ดับก็หาย อันนี้มันเป็นเงามืดดำที่สังคมก็ไม่มีทางรู้พวกเราประชาชนก็ไม่มีทางรู้แล้วพวกเขาก็โยกย้ายกันไปโยกย้ายกันมาแล้วบิ๊กโจ๊กก็เจอด้วยเรื่องแบบนี้ซึ่งตอนหลังเนี่ยเรื่องก็ถึงนายกคุณเศรษฐาก็มีการบอกว่าจะตั้งคณะกรรมการสอบสวนซึ่งหลายๆคนก็คิดว่าตั้งคณะกรรมการสอบสวน ก็ดีนะแต่ว่าน่าจะเร่งให้มันเร็วกว่านี้หน่อยนึงเขาบอกว่าจะให้คนนอกเนี่ยเข้ามาสอบสวนเพิ่มด้วยซึ่งก็จะให้มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นสรุปแล้วเนี่ยเรื่องเนี้ยใครที่จะมาบอกว่าไม่เกี่ยวกับผบ.ตร.เนี่ย มันก็ต้องเกี่ยวอ่ะจะมาบอกว่าไม่ใช่เขามีรายชื่ออยู่ในมือนายกอยู่แล้ว บ้าเปล่าคือนายกมีลายมือชื่อมีชื่ออยู่ใช่ไหมแต่ว่ามันก็ต้องเอาข้อมูลต่างๆมาประกอบอ่ะนั่นก็เรื่องนึงอีกเรื่องนึงคือที่น่าสงสัยในเรื่องนี้ที่เกิดขึ้นมาทั้งหมดเลยนะของบิ๊กโจ๊กเนี่ยบิ๊กโจ๊กลูกน้องไปเกี่ยวกับไอ้มินนี่และไอ้มินนี่มันเป็นคนที่ทำเว็บไอออนไลน์แต่ตอนนั้นที่เขามานั่งคุยกันน่ะตอนนั้นน่ะยังไม่มีหมายจับแต่ไม่รู้ว่าเขาเกิดการตรวจสอบสืบค้นกันไปหรือยังเพราะว่าไอ้ภาพในภาพนั้นน่ะมันนานแล้วใช่ไหมล่ะมันนานแล้วไม่รู้จะเกี่ยวข้องหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นที่น่าสงสัยในระดับหนึ่งแต่ความสงสัยอ่ะมันยังอยู่ในระดับไม่สูงมากเพราะบิ๊กโจ๊กอาจจะไม่รู้จักจริงๆก็ได้เพราะตอนนั้นมันยังไม่ดังแล้วบิ๊กโจ๊กก็ไม่ได้ทำงานสืบสวนเรื่องกับคดีบ่อนออนไลน์โดยตรงเขาจะเป็นคดีทั่วประเทศเฉยๆออนไลน์มันจะอยู่ที่พลตำรวจเอกต่อศักดิ์ใช่ไหมอ่ะอันนี้ก็ไปเสร็จแล้วไอ้ที่น่าสงสัยมากเลยไอ้ตำรวจชุดคอมมานโดที่ไปบ้านบิ๊กโจ๊กวันเนี้ยที่น่าสงสัยอันดับแรกเลยเขาบอกว่าเขาเนี่ยตรวจสอบเรื่องคดีไอ้พนันออนไลน์เนี่ยติดต่อกันมาแล้ว2 เดือนหาหลักฐานสืบค้นหาพยานเสร็จแล้วไอ้คนที่มันหาพยานนั้นน่ะไอ้หาจะมาจับนั้นน่ะพยานหลักฐานเพื่อจะมาจับนั้นน่ะ8 คนเป็นลูกน้องบิ๊กโจ๊กหมดสืบเส้นทางการเงินของ8 คนนี้ข้อมูลเชื่อมโยงต่างๆก็อยู่ที่8 คนนี้แล้วบอกว่าไม่รู้ว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านบิ๊กโจ๊กอันนี้มันคือ มันไม่เนียนเพราะฉะนั้นต้องรู้ว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านบิ๊กโจ๊กแต่พยายามที่จะอธิบายพอนักข่าวถามบอกท่านไม่รู้หรือว่าบ้านบิ๊กโจ๊กก็ผมบอกแล้วไงว่าไม่รู้มันพิรุธมากลูกน้องบิ๊กโจ๊กทั้งหมดแต่ไม่รู้ว่าตรงนี้เป็นบ้านบิ๊กโจ๊กข้อมูลก็สับสนก็เลยทำให้รู้สึกว่าอันเนี้ยมันเป็นการกลั่นแกล้งกันในค่อนข้างที่จะแน่นอนหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องไปตรวจสอบกันอีกทีหนึ่งแล้วเพื่อนๆทุกคนเนี่ยมีความเห็นยังไงกับเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่ามันเกี่ยวกับส่วยสติกเกอร์ไหมเพราะว่าส่วยสติกเกอร์แม่งเงียบหายไปเลย <laughs> ใช่ไหมแล้วไอ้ยังมีข่าวเพิ่มอีกมาสำนักข่าวอิสระเขาบอกมานะวันเนี้ยกำนันนกมันยังอยู่ในคุกแต่มันเสือกมาเซ็นไอ้เปลี่ยนคณะกรรมการที่ อยู่ในพาณิชย์จังหวัดนครปฐมได้เปลี่ยนคณะกรรมการบริษัทที่เขารับเหมาก่อสร้างของเขาเปลี่ยนคนนั้นมาเป็นคนนี้แล้วมีชื่อกำนันนกไปเซ็นเปลี่ยนให้ได้ด้วยหนึ่งกำนันนกออกมาได้วะออกมาเซ็นได้ใช่ไหมหรือสองมันมีคนปลอมแปลงลายเซ็นอันนี้เท่ากับว่าไปปลอมแปลงลายเซ็นหลอกกับข้าราชการไอ้กำนันนกนี้เรื่องนี้เขาก็ต้องไปตามกันต่ออีกทีนึงคราวนี้เราประชาชนเราดูเรื่องนี้เราก็งงๆแต่คราวนี้ตอนนี้พอบิ๊กโจ๊กผิดหรือเปล่าหรือเขาแกล้งกันแล้วประชาชนจะอยู่ตรงไหนวะความศรัทธาความเชื่อถือของประชาชนไม่มีเลยบิ๊กโจ๊กผิดจริงหรือเปล่าเนี่ยแล้วบิ๊กโจ๊กไปถ้าบิ๊กโจ๊กผิดจริงบิ๊กโจ๊กโอ้โหแม่งไปจับเขาแล้วก็ไปเรียกซวยๆ พี่หน้านะไอ้พนันออนไลน์ยังอยู่เยอะคอลเซ็นเตอร์ยังอยู่เยอะอ่ะแต่ถ้าเกิดบิ๊กโจ๊กไม่ผิดแสดงว่าใครที่รับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่องคดีออนไลน์พวกนี้ปล่อยให้พวกนี้มันสืบต่อไปได้ยังไงให้มันอยู่ต่อไปได้ยังไงแล้วก็มาโยนความผิดให้บิ๊กโจ๊กก็ไม่รู้นะใครผิดใครถูกเดี๋ยวเขาต้องไปต่อสู้กันแต่เราประชาชนนะจะอยู่กันยังไงแล้ว เรื่องราวของตรงนี้มันก็มาถึงจบลงตรงแค่นี้ก่อนแล้วเราจะรอดูว่าคดีนี้จะสืบต่อกันไปยังไงแล้วมีความเห็นกันยังไงกับคลิปนี้คอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับแล้วก็ขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ